สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาโยค่ะ เพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอนค่ะ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน <laughs> อ่ะ ติ้งนายนายกัน ติ้งนายนาย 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 อ่ะ ติ้งนายนายกัน ติ้งนายนาย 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 <laughs> ไหนวายโย สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ยาดา โลกคำลือ ชื่อเล่นชื่อน้อง วาโย ติ้งนายนายกัน ติ้งนายนาย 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 เนี่ย จะไปไหน จะไปไหน <laughs> อ่ะ สวัสดีดีดี อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยเพิ่งตื่นนอนค่ะ หน้าก็จะประมาณนี้